ก็ control R ไม่ได้จริงด้วย
ได้ทาวเวอร์
reload ไม่ได้เวลานั่ง
แล้วใครบีตาย
สวย
ไอ้บิ๊กเฮาเปิดแล้วนะ
แกลเลอรี่มาฝั่งแกลเลอรี่
Electro sensor on. Electro sensor active.
ติ่ง
วิ่ง
แต่แล้ว
ให้อยู่ขวาพี่
ไอ้โต้ตาย
ผมเปิดประตูให้แล้วประตูใหญ่
เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวพอ
ตายสอง โอ้ my god dude
ยังไงวะน่ะ
อย่างเงี้ยล็อกหลังให้หน่อยแฟร์แฟร์ล็อกหลังกันเดี๋ยวปาดปาดใกล้ โอ้ my god
คุณได้โทรหน่อยครั้งแรกเลยตอนนี้
ในคอแล้วนะ คอแล้ว
คอเลยต้องคอต้องคอ
พี่บวยเข้าแคมป์ได้
My god dude
Must be located and defused.
ใครยิงเกียวห้องนอนเคลียร์
กดให้
ห้องนอนเคลียร์ดูเหลือคอนตัก
คอนตักเคลียร์อยู่หน้าตัก
ตายคอนตัก
No longer in your possession.
กระหลาดมุมพิกเซล
The defuser has been secured. เฮ้ยหลังแฟงหลังแฟงห้องนอนห้องนอนแฟง
โอเคโอเค
ห้องนอนแฟง
ผมล็อกเองผมล็อกเอง
ดันไปคอนตักดันคอนตัก
ทำเสียงเลยอาม
ประตูเหรอ
ตายตายตายกระลาเจ็บกระลาเจ็บโอ้ my god กระลากระลากระลามาแพนมาแพนได้ไหม
เชียซีโฟกระหลาดล้มนะเอ้ยไม่ล้มไม่ล้มกระหลาดโลแพนได้แพนอยู่ cover cover
จอดจอดจอด
โอ้ my gosh
โรเพลย์ทีม
ไม่โดนไม่โดนมันโดนไปเจอ
ระเบิดไล่ที่
เอาลิกโดนตรงปิงกูฟรีคิวนะปิงสี่เบสให้กูหน่อย
โอเคโอเคโอเค
ตายปิงสี่ล็อกตายแล้ว
ผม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 ล็อกเจาะเข้าผมล็อกเจาะเข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูหน้าจอเองเนี่ย
Friendly last operator standing.
มันเข้าหน้าต่างติดแท็บ
สวย
เลย
ชั้นบนตัวหนึ่ง
โอ้ my god dude
สองตัวสองตัวสองตัว
อ้าวโอ้
คิวเกากะบา
Jesus Christ
ก็ถ้าเกิด
เจาะกระหลาดแล้วมันปิงเลย เข้าหลาดเข้ากระหลาดเข้า สอง
คิวตายด้านหลัง
ตาย
เท่าไหร่สี่สี่
หน้าต่างไอซีปาด
หน้าต่างซี
ผมไม่ตาย
ปักครับ
เจาะข้ามมาแล้วนะตัวนึง สวยนอกหน้าต่างนอกหน้าต่างท้าย
โอ้
ตกเนี่ย
เหมือนมีโดนเช็คนะระวังเท้าด้วย
What the fuck
ใช่ใช่ไรไรบาร์ไรบาร์ อยู่กับตรงงานตัวนึง
โซเฟียอยู่โทฟี่
โอ้ โอ้ my god ดูอธิบายไม่ถูก
โดนสโลเมลูซี่
โอ้ my
เกือบได้สโมกหลังครับบอลแล้วพี่
พี่ดัดจากฝั่งไหน
นี่เกือบ สวยจ้ะ อยู่ตรงนู้นสองตัวเมลูซี่ห้องเล็กแล้วก็สโมกหลังครับ เดี๋ยว
ดูกล้องที่ทิ้งไว้นะ
กล้องไม่เหลือแล้วจ้ะ
เพื่อนโดนเลย
ที่ห้องเล็ก สวย
ห้องเล็ก
เสียงเมนปะ ระวังอ้อมหลังด้วยนะ เฮ้ยเมนเมนเมน
โอ้
โอ้ my god ace
โอ้ โอเค
Holy shit welcome back
timing เกือบแย่ละ
จริง
เล่นกล้องนอกซีซี
เอ้าอีเข้าอีเข้า อยู่ในอีแล้วอยู่ในอีแล้ว อ่ะอีอยู่ฮอลเวย์พี่บอยฮอลเวย์ กลับอีไปแล้วกลับอีไปแล้วกลับอีไปแล้ว อยู่ตรงอยู่ตรงประตูอีอะ ฮอลเวย์พี่วะฮอลเวย์ ตัวท้ายนอกอีตัวท้ายนอกอี
Changing mags.
โอ้ my god
สิบตายสองแฮกแล้วรีพอร์ตไอ้
กูดคอกูดคอ
เฮ้ยก่อนไหนอะ
โอ้
สวย
Oh my god.
Oh my god dude.
พีเตอร์เกากระบอก จะกลับยังไงเนี่ย
ไอเจ๊ห้อยอยู่ Oh my god. Oh my god.
Four last stop standing.
ขอได้ปะ
เอาไซดาว
อัพไซด์ดาวอัพไซด์ดาว
เอ้ย
เกากระบาโคตรตึง
<laughs>
มันเช็คเช็คหน้าตลาด
ต่างโผ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยเสือกสวนเข้าหัวกูอีก
ตายหนึ่ง
ตลาดมีอีก ยิงกล้องแตกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แฮกเชนโดนเปิดแล้วนะ
มีมีทวิตนะ เมียนมาแล้วพี่บอย
ไม่โดนเช็คบูนะ
เป็นนุก ลังลัง
ตายลูกตายเชี่ย ตายสอง
ทวิต
ไม่ตายดิฟิวดับ
แฮดบูเปิดนะแฮดบูเปิด มีโดนระวงมาด้วย
ยานะเหลือประมาณแปดสิบ
โอเค กูตายกูตาย
โอ้ยิบนาเข้ายิบนาจะเข้าฮอลเวย์ เออข้างหลังพี่อ่ะเออนั่นแหละ
โอเคโทษทีสต็อกสต็อก
ได้ได้
เมนน่าจะเมนไอตัวแฮตตายแล้ว เฮ้ย มันแถบ
ตลาดเยอะด้านหลังด้านข้าง
ว้าว
อ๋อโอเค
ไม่เข้าจริงหน้าจอปัดหน้าจอปัด ตายหน้าจอ
One friendly remaining.
พ่อมึงยังล็อกอยู่อีกเหรอ
ปาร์ตี้หนึ่งเกมหนึ่งหน้าจอหนึ่ง
จบแล้ว เดี๋ยวมานะ ในไทย
Last stop standing.
ปาร์ตี้ปะไม่แน่ใจ
ปาร์ตี้
ในไทยปาร์ตี้อะ
เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน
User joined your channel.
ฟิวมันดับ
Op four is
สวย
destroyed.
Oh my god.
ดี
Oh my god
ไม่ใช่ทำไมมันมันอัน
เมษาเป็นนายโนแม
ซีโฟเมษาหน่อย
One friendly remaining.
นอกอีกตัวนอกมาเป็นตัว
Op four last stop standing.
Oh my god.
Down to fifteen seconds.
ผมว่าอิมแพคไว้ข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่แป๊บแป๊บ
Time expires in ten seconds.
อยู่ไฟเพจนะ
สวย
Friendly victorious.
แทบตาย
สวยจบเอ็ดตายไม่ตาย What the fuck?
Four eliminated. Mission